นะครับวันนี้มาเจอกับโอมอีกแล้วนะครับสามเหลี่ยมออโต้นั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาในส่วนตัวรถยนต์มือ 2 สภาพสวยๆสภาพเทียบเท่ากับป้ายแดงนะครับมาเจอกันได้เลยนะครับที่สามเหลี่ยมออโต้นั่นเองนะครับลูกค้านะครับบริษัทนะครับสามเหลี่ยมออโต้จำกัดจะตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยลูกค้าหาง่ายมากๆเลยนะครับอยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับ เส้นถนนมิตรภาพนะครับลูกค้าติดใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกมาดูรถที่หน้าร้านนะครับอมแนะนำให้มาดูรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับจะได้เห็นรถจริง ๆ ด้วยนะครับว่ารถสภาพสวยจริงแค่ไหนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวโปรโมชั่นตอนนี้นะคะลูกค้าอยากจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับในส่วนตัวโปรโมชั่นตอนนี้นะครับโปรแบงค์10ยังเหลืออยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ถือแบงค์10อยู่นะครับแนะนำเลยนะครับให้มาดูรถหรือว่านะครับมาออกรถที่สามเหลี่ยมออโต้ได้เลย เพราะว่าลูกค้าท่านไหนที่ถือแบงค์10 1แบงค์สามารถนำมาเป็นส่วนลดในการออกรถได้นะครับถึง 100,000 บาทเลย หรือว่าใช้แบงค์10แบงค์เดียวในการออกรถได้เลยนะครับในกรณีนะครับที่ลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถใช้แบงค์10แบงค์เดียวได้เลย เครดิตดีนะครับดีแบบไหนนะครับลูกค้ามีผ่อนมีกู้อะไรอยู่ประมาณ 1 ปีขึ้นไป แล้วผ่อนดีผ่อนตรงนะครับสามารถใช้แบงค์10แบงค์เดียวในการออกรถได้เลยนะครับหรือว่าจะใช้แบงค์10นะครับเพื่อเป็นส่วนลดในการออกรถถึง 100,000 บาทกันเลยนะครับตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าลูกค้านะครับออกรถนะครับ คันนั้นหน้าป้ายราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาท ลูกค้ามีแบงค์10 1แบงค์ลดอีก 100,000 จะเหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทนะครับลูกค้านะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีแบงค์10แล้วก็มีแผนอยากออกรถเป็นช่วงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญรถของทางร้านมีให้เลือกมากกว่า 500 กว่าคันเลยนะครับและที่สำคัญรถทุกคันมีประกันศูนย์ให้นะครับเทียบเท่ากับป้ายแดงเลย มีประกันศูนย์ให้ถึง 3 ปี แล้วก็มีประกันโครงสร้างให้ด้วยว่าทุกคันไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับใหม่แน่นอน ถ้ามีทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับลูกค้าซื้อไปเท่าไหร่เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเท่านั้นเลยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนตัวรถ SUV กันบ้างนะครับในส่วนตัวรถ SUV นะครับเดี๋ยวจะขอเริ่มกันในส่วนตัว คันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับลูกค้าคันนี้จะเป็นในส่วนตัวนะครับ Toyota CRV ลูกค้านะครับเป็นรถปี 2018 จดปี 2022 นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่นะครับ 179 กิโลเมตรเท่านั้นเองลูกค้านะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ราคาหน้าป้ายนะครับอยู่ที่ 700,000 กว่าบาท ถ้าลูกค้ามีแบงค์10 เช่นเคย ลดอีก 100,000 ไปเลยเหลือเพียงแค่ 600,000 กว่าบาท คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับในส่วนตัวภายในตัวรถยนต์นะครับตัวผ้าเบาะ ขออภัยครับตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแบบนี้เลยนะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นั่นเองนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับเลขไมล์ 79 กิโลเมตรเท่านั้นเองลูกค้าไมล์น้อยมากนะครับไมล์น้อยมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางบ้านเขียวได้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปอมจะทิ้งช่องทางบ้านเขียวไว้ให้นะครับลูกค้าแล้วก็เบอร์โทรด้วยเนาะนะครับสำหรับคันถัดมานะครับด้านหน้าอมตอนนี้เลยนะครับคันนี้จะเป็นในส่วนตัว Mazda นะครับ CX-30 ลูกค้าเครื่องยนต์ 2.0 ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณ1.2 ล้านเลยลูกค้านะครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณ1.2 ล้านนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเป็นรถปี 2020 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนนิดๆเท่านั้นเองและที่สำคัญคันนี้เป็นสีใหม่ด้วยเป็นสีเทาแลมโบลูกค้า นะครับเดี๋ยวให้ชมรอบคันกันก่อนว่าสวยแค่ไหนนะ นี่เลย นะครับกระจังด้านหน้า นะครับสีดำตัดกับโลโก้ Mazda สีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวอมทิ้งช่องทาง ติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัว MG นะครับลูกค้าใครที่ชื่นชอบแบรนด์ MG เราก็มีให้ นะครับคันนี้จะเป็น MG VS นะครับ แล้วก็คันนี้อยากจะบอกว่ารถปีใหม่มากๆเป็นรถปี 2023 เลยลูกค้ารถปี 2023 เลขไมล์อยู่ที่ 7,000 เท่านั้นเองนะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 7,000 เท่านั้นเองเดี๋ยวให้ชมรอบคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรอบคันกันก่อนว่าสวยงามแค่ไหน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว MG VS นะครับลูกค้า นี่เลย โอเคในส่วนตัวภายในนะครับตัวรถยนต์นะครับลูกค้าตัวเบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะแล้วสีสวยมากๆเลยนะครับเป็นสีทูโทนนะครับสีดำตัดกับสีครีมสวยๆเลยนะครับลูกค้ามาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้าหน้าจอแสดงผลค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะครับลูกค้าดูจากนี่ถึงนี่เลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถสั่งการด้วยระบบเสียงได้ด้วยนะครับลูกค้าคันนี้นะครับออกใหม่ป้ายแดงนะครับลูกค้าราคาแรงแน่นอนตอนนี้เหลือเพียงแค่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 600,000 กว่าบาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดนิดหมื่นต้นๆลูกค้าหมื่นต้นๆนะครับ 11,000 12,000 ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบว่ารถที่มีซันรูฟนะคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับลูกค้ารถปี 2023 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 7,000 เท่านั้นเองนะครับตัวเบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสวยๆแบบนี้เลยใครที่สนใจคันนี้ก็เดี๋ยวค่อยติดต่อมาที่ช่องทางบ้านเขียวเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ สำหรับคันนี้นะครับต่อมาเลยนะครับมาในส่วนตัวแบรนด์ Honda กันบ้าง คันนี้ก็เป็นรถปีใหม่ๆ เช่นเดียวกันเป็น Honda SRV ลูกค้านะครับคันนี้เครื่องยนต์ 1.5 ครับรถปี 2023 เช่นเดียวกัน รถปีใหม่ๆเลยนะครับรถปีใหม่ๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวให้ชมรอบคันกันก่อนว่าสวยงามแค่ไหน นี่เลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 20,000 เท่านั้นเองครับลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบแบรนด์ Honda นะก็แนะนำเหมือนกันคันนี้ออกใหม่ประมาณล้านกว่าบาทเลยวันนี้เหลือเพียงแค่ 900,000 ครับลูกค้า 900,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหมื่นไปปลายนะครับลูกค้านะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ามีในส่วนตัวงบวางดาวเนาะนะครับตัวงวดก็จะน้อยลงด้วยนะครับสำหรับในส่วนตัว Honda นะครับคันนี้เลยนะครับในส่วนตัว Honda SRV นะครับเป็นตัว RS ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัว ESEV ด้วยนะครับตัวท็อปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับทักเข้ามาเลยโอเคนะครับเดี๋ยวอมจะให้ในส่วนตัวช่องทางการติดต่อเข้ามานะครับก็คือเป็นช่องทางบ้านเขียวนะครับลูกค้าสามารถแอดเข้ามาที่บ้านเขียวได้เลยที่ @555b นะครับ @53 ตัวแล้วก็ B 1 ตัวชื่อ Account จะชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0821090291 นะครับลูกค้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอมต้องขอลาไปแล้วไว้เจอกันเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวอมจะมาแนะนำเป็นคันไหนบ้างก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับ